ไปกันที่โรงเรียนบ้านขุมคำนะฮะท่านผู้ชมครับเขาทำอะไรอ๋อหนอนะฮะเขาเปิดค่ายส่งเสริมสร้างสรรค์สุนทรียภาพศิลปะในการพัฒนาการเรียนรู้ศิลปะให้กับเด็กนักเรียนครับมีความรู้มีความเป็นสุนทรียภาพเชิงสร้างสรรค์ทุกด้านครับ ที่อาคารอเนกประสงค์กำเนิดงามครับโรงเรียนบ้านขุมคำตำบลหนองปลาปากอำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายนายชนาวุฒิประทุมชาตินะฮะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุมคำได้เป็นประธานเปิดค่ายส่งเสริมสร้างสรรค์สุนทรียภาพศิลปะ โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะของโรงเรียนบ้านขุมคำจัดขึ้นนะฮะ โดยมีคุณครูแดงหรือว่านายเฉลิมศักดิ์ธรรมเรืองฤทธิ์นะครับประธานชมรมศิลปะบ้านเด็กไทยจังหวัดหนองคาย เป็นครูฝึกเทคนิควาดภาพในครั้งนี้นะฮะแล้วก็มอบรางวัลเป็นรถจักรยานมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสำหรับเด็กนักเรียนที่วาดภาพออกมาได้ดีเด่นจำนวนสองคันครับ โดยครูแดงนะฮะได้ลงมือสอนในเรื่องขององค์ประกอบของการวาดภาพที่เหมาะสมครับจากการเล่นสีอ่อนไปหาเข้ม จากเข้มไปหาอ่อนนะฮะเทคนิคการจุดสีการขูดสี ซึ่งเด็กนักเรียนทุกคนต่างสร้างสรรค์จินตนาการออกมาได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะฮะดังในภาพนะฮะโดยเน้นการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ศิลปะให้กับเด็กนักเรียน ให้นักเรียนมีความเป็นสุนทรียภาพเชิงสร้างสรรค์ทุกด้านนะครับและแสดงความสามารถในด้านคิดและสร้างสรรค์ศิลปะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีประสบการณ์ตรงและเพื่อค้นพบศักยภาพของเด็กนักเรียนให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ โดยการวาดภาพศิลปะในครั้งนี้ฮะต้องตัดสินการประกวดด้วยการให้คะแนนที่กำหนดนะครับผลปรากฏว่าเด็กหญิงอาภากรหินกองนะฮะ ชั้นป หนึ่ง และก็เด็กชายพัชรดานะ นักเรียนชั้นป สี่ นะครับได้รับรถจักรยานคนละหนึ่งคันไปครองครับโดยมีผอ.โรงเรียนบ้านขุมคำคณะครู และครูแดงร่วมมอบจักรยานและก็ของรางวัลพิเศษในครั้งนี้ฮะ ซึ่งผลงานของน้องทั้งสองคนนี้ครูแดงจะส่งเข้าประกวดในระดับนานาชาติที่ประเทศญี่ปุ่นต่อไปครับ